นี่ครับผักที่ผมเก็บในสวนครับ ตอนสายๆครับ ตื่นสายครับ วันหยุดครับ ก็จะเดินเข้ามาในสวนครับ เก็บมาได้หลายอย่างครับ ก็มีมะเขือครับ แล้วก็อันนี้เขาเรียกโสมไทยครับ รสชาติจะเปรี้ยวๆ มีเมือกครับ เหมือนกระเจี๊ยบครับ แล้วก็มีผักโขมครับ แล้วก็มีตำลึงครับ ยอดตำลึง ก็หลายๆอย่างรวมกันครับ มีดอกแคด้วยครับ แล้วก็ที่เยอะหน่อยก็จะมีดอกสลิดครับ นี่ครับเต็มเลยครับ ก็จะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกินครับ ข้าวเช้าผมในวันหยุดก็จะ น่าจะใกล้ๆเที่ยงนู่นแหละครับ <laughs> เพราะว่าวันหยุดก็จะตื่นสาย น้ำต้นไม้ก็ยังไม่ได้รดครับตอนนี้ ก็เดินทะเลถลายติดตีอยู่ในสวนนี่นะครับ ตรงนี้เป็นต้นมะม่วงเขียวเสวยครับ มีลูกเล็กๆห้อยอยู่ครับ ที่ผมยังไม่ได้ห่อครับ ส่วนลูกอื่น ผมก็ห่อไว้แล้วครับ เอาถุงหูหิ้วสีขาวๆครับ ตัดตรงก้นถุงครับ เพื่อให้น้ำไหลออกครับ ห่อไว้แล้วครับ ถึงจะไม่ดกแต่ว่าก็มีหลายลูกอยู่ครับ แต่ลูกเล็กๆลูกนี้ผมก็จะเอาถุงที่สั่งมาจากทางออนไลน์นั่นครับ เป็นถุงห่อโดยเฉพาะครับ เป็นถุงโป่งๆครับ แล้วก็มีเชือกครับ ตรงนี้ครับ ตรงปากถุง ให้เราสวมเข้าไปแล้วก็รูดเชือกรัดได้เลยครับ สะดวกสบายครับ มะม่วงอยู่สูงครับ ผมขี้เกียจเดินไปหยิบบันไดก็เลยเอารถเข็นนี่แหละครับ คว่ำลงครับ แล้วก็ยืนข้างบนก็พอจะห่อได้ครับ ก็ต้องคว่ำลงครับ เพราะว่าดูแล้วถ้าเกิดเราขึ้นไปยืนในขณะที่เอาด้านล้อมันลงครับ มันอาจจะลื่น อาจจะหงายท้องก็ได้ครับ ก็ safety first ครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ผมก็จะยืนบนนี้แหละครับ จะถึงหรือเปล่าไม่รู้ครับ เพราะว่ามันจะสูงครับ แต่ว่าก็พอโน้มลงมาได้ครับ นี่ครับ ต้องห่อครับ ไม่งั้นไม่ได้กินครับ เพราะว่าแมลงวันทองเยอะมากครับในสวนครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายดีครับ ดีกว่าเอาถุงพลาสติกมา ต้องมาตัดก้นถุงแล้วก็ต้องมาเอาตรงหูมันรัดครับ ยางรถยนต์ครับ ที่ผมตัดขอบไว้แล้วก็เอาถาดดินมาอุดตรงก้นรูครับ นี่ครับ อุดไม่ให้ดินร่วงครับ แล้วก็วางบนล้อยางรถยนต์อีกนั่นแหละครับ ให้สูงขึ้นมาครับ เวลาปลูกผักเราจะได้ไม่ต้องก้ม ต้องนั่งครับ ก็คือยืนปลูกได้เลยครับ ดินอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาดินใส่ข้างบนนี่ครับ ใส่ดินประมาณนี้ครับ ทีนี้เราจะปลูกผักอะไรลงไปก็ปลูกได้เลยครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ครับ ก็ใส่ดินไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยๆคิดครับว่าจะปลูกอะไร เวลาที่เราปลูกผักก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะอยู่บนยางรถยนต์วางซ้อนทับกันครับ เพื่อให้เราไม่ต้องก้มๆเงยๆครับ ก็กะความสูงให้พอดีครับที่เราต้องการครับ แดดก็ร้อนจัดมากครับวันนี้ ท้องฟ้าก็เป็นสีครามครับ ไม่มีเมฆมาบังเลยครับวันนี้ บรรยากาศใกล้ๆเที่ยงครับ 11 โมงเศษๆครับ ผมก็ยังมาสู้แดดอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องมาเลียนแบบผมนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆ อาจจะเป็นฮีทสโตรกได้ครับ แต่ว่าผมทำสวน ผมก็บอกแล้วครับว่าผมทำแบบกระปิดกระปอยครับ ร้อนมากครับ เมื่อกี้กล้องผมฮีทครับ ดับไปเฉยเลยครับ ผมต้องเอาไปแช่ตู้เย็นสักพักครับ <laughs> แล้วก็เอามาเปิดใหม่ครับ ถึงทำงานได้ครับ ร้อนจัดจริงๆครับ นี่ขนาดผมออกไปกลางแดดแค่แป๊บเดียวครับ เอาดินไปใส่ครับ ยังร้อนขนาดนี้ครับ เหงื่อชุ่มเลยครับ ปกติผมก็ไม่ได้ทำกลางแดดตลอดครับ ผมก็จะคอยจังหวะคอยเวลาครับ นั่งซุ่มอยู่ในร่มครับ มองเป้าหมายครับ แล้วก็พอถึงเวลาผมก็จะรีบไปทำแล้วก็รีบเข้ามาครับ ผมเคยมีประสบการณ์ฮีทสโตรกมาสองครั้งครับ แต่ว่าก็เอาตัวเองรอดมาได้ทั้งสองครั้งครับ ก็แย่เหมือนกันครับ หลังๆก็เลยเข็ดครับ มีประสบการณ์ก็พยายามสังเกตอาการตัวเองครับ อย่าคิดว่าไม่เป็นไรครับ บางทีเราทำงานกลางแดดหรือว่าทำงานอยู่ในร่ม ในขณะที่อากาศข้างนอกร้อนระอุครับ บางทีเราทำงานไปเราไม่รู้สึกเหนื่อยครับ คิดว่าไหวครับ แต่พอมันเป็นฮีทสโตรกมันก็จะวูบไปเลยครับ ก็คือเหงื่อเราจะไม่ออกครับ ข้างในจะร้อน แล้วก็เวียนหัวตาลาย บางทีกินน้ำก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ หายใจไม่ออกครับ อึดอัด ก็พูดไม่ถูกครับ ก็คือจะตุยนั่นแหละครับ ก็ต้องระวังครับ หลังๆก็เลย พอรู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าพอเริ่มมีอาการที่ร่างกายเราเริ่มเตือนครับ ก็ไม่ต้องให้ถึงขั้นที่ว่าเราจะต้องเอานี่สักหน่อย เดี๋ยวค่อยหยุด ไม่ได้ครับ ต้องหยุดเลยครับ ถ้าร่างกายเริ่มผิดปกติครับ ไม่งั้นมันจะกู้คืนมาไม่ทันครับ ยิ่งถ้าอยู่คนเดียวยิ่งอันตรายครับ ผมเป็นฮีทสโตรกก็อยู่คนเดียวครับ ก็อยู่กลางแดดอยู่ในสวนนี่แหละครับ ก็ถือว่าเดชะบุญครับ รอดมาได้ทั้งสองหนครับ หนแรกก็ยังไม่เข็ดเท่าไหร่ครับ หนที่สองอยากลองดีก็เอาอีกรอบครับ ทีนี้ก็เข็ดเลยครับ หลังๆก็ร่างกายพอเริ่มจะมีอาการบ่งบอกว่าเริ่มจะร้อนผิดปกติก็จะรีบเข้าร่ม แล้วก็ทำให้ร่างกายเย็นครับ ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ ก็เจอกันกับท่ามกลางบรรยากาศอากาศร้อนๆครับ ใกล้ๆเที่ยงครับ ผมรดน้ำต้นไม้แล้วก็ใส่ขี้วัวครับเมื่อเช้า แล้วก็มาห่อมะม่วงครับ แล้วก็เอาดินไปใส่รองยางครับ ก็ร้อนระอุมากครับ แทบไม่รอดครับ แค่ทำแค่แป๊บเดียว รีบเข้าร่มยังเหงื่อชุ่มเลยครับ ที่สำคัญครับ น้ำอย่าให้ขาดครับ นี่ครับ ผมต้องพกน้ำมาไว้ใกล้ๆตัวตลอดครับ ติดน้ำมาครับ อย่าเผลออย่าลืมครับ เรื่องน้ำครับ เพราะว่าถ้าเราร้อนมากๆ เสียเหงื่อมากๆ ร่างกายเราก็จะต้องการน้ำครับ ถ้าขาดน้ำมากๆ ร่างกายก็จะช็อตตัวเองครับ หยุดการทำงานครับ เพื่อเซฟร่างกายก็จะเป็นลมเป็นแล้งไปครับ บางทีก็ไม่ฟื้นก็มีครับ <laughs> ก็ถึงขั้นที่ว่าไปเที่ยวนอกโลกเลยก็มีครับ บางคนครับ ก็อันตรายครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ บางทีเรายังไม่เป็นอะไรเราก็พูดไปหัวเราะไปก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นกับตัวเองบางทีมันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวครับ การเป็นลมแดดครับ ตอนนี้บรรยากาศโลกยิ่งร้อนผิดปกติครับ ไม่ว่าที่ไหนครับ ไม่ว่าแต่ประเทศไทยครับ ประเทศบางประเทศที่เขาเคยหนาวมีหิมะตกก็ยังมีคลื่นความร้อนครับ แถวยุโรปอะไรพวกนี้ก็ทำให้คนตุยไปเยอะเหมือนกันก็มีครับ แล้วก็เมืองไทยเราก็ร้อนครับ ถือว่าร้อนครับ ร้อนผิดปกติครับ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ก็น่าจะเป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของอากาศโลกนั่นแหละครับ เราก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ ก็ได้แต่ฟังๆเขา เขาอะไร เขารายงานมาครับ เขาก็คงมีเครื่องมือวัดครับ การเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเขาจะมีวัดอยู่เปรียบเทียบเป็นเชิงสถิติไว้แต่ละปีแต่ละวันครับ ว่าอุณหภูมิของโลกตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงมายังไงบ้างครับ เราเองก็ได้แต่ฟังแล้วก็เฝ้าระวังตัวครับ ตามคำเตือนที่เขาบอกนั่นครับ บางประเทศที่เคยร้อนๆก็เกิดหิมะตกก็มีครับ มันก็แปลกครับ แต่เมืองไทยก็ยังไม่มีหิมะตกที่เป็นชิ้นเป็นอันครับ ก็แค่เป็น เขาเรียกอะไร เหมยขาบ เป็นละออง อองน้ำแข็ง น้ำค้างประมาณนี้ครับ ที่แข็งตัวครับ ไม่ถึงขั้นที่ว่าหิมะตกเป็นปุยเป็นฝอยละอองลงมาเหมือนตามแถวประเทศที่เขาหนาวๆอยู่แล้วครับ ก็ต้องปรับตัวกันไปครับ เราเกิดมาเป็นพลเมืองของชาวโลกครับ มีหน้าที่ต้องปรับตัวไปตามการเปลี่ยนแปลงของโลกครับ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่บนโลกครับ ที่อยู่บนโลกครับ ก็ต้องปรับตัวครับ ไม่ว่าคนสัตว์หรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆครับ มันก็จะมีการปรับตัวเพื่อให้ทนทานแล้วก็อยู่ในสภาพสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงให้ได้ บางทีก็ปรับตัวไม่ทันก็สูญพันธุ์ไปครับ ก็มีครับ เป็นเรื่องปกติของโลกครับ บางคนอาจจะคิดว่าผมจะต้องมานั่งทนร้อน ทนตากแดดอยู่ในสวนทำไมครับทำไมไม่ไปอาบน้ำอาบท่า แล้วก็นอนเปิดแอร์นอนอยู่ในบ้านให้สบายอุรา มันก็แล้วแต่ครับ เพราะว่าบางทีผมยังเสียดายบรรยากาศในสวนครับ <laughs> ก็เลยต้องมาทนร้อนอยู่ครับ บางทีก็ไม่อยากจะเข้าบ้านครับ ยังเสียดายความเขียวขจี ยังเสียดายความรู้สึกของลมเย็นๆที่พัดมาปะทะร่างกายครับ ก็ชอบแบบนี้ก็เลยต้องอยู่ในสวนครับ ก็อย่างที่บอกครับก็ไม่ได้อยู่กลางแดดตลอดครับ สวนผมก็มีที่ให้หลบแดดอยู่ทั่วไปครับ ผมก็จะพักร่างกายให้พร้อมครับ ให้เย็นชุ่มฉ่ำดีแล้ว ผมก็ค่อยออกไปทำนู่นทำนี่นิดๆหน่อยๆครับ แต่ละครั้งที่เข้ามานั่งก็จะนั่งมองเป้าหมายครับว่าผมจะไปทำอะไรมั่งครับ อยู่ตรงไหนก็จะวางแผนไว้ก่อนครับ ให้เร็วที่สุดครับ ก็คือพอไปถึงหน้างานก็รีบๆทำแล้วก็รีบๆเข้าร่มครับ ไม่ยืดเยื้อครับ ไม่งั้น มันก็จะอยู่กลางแดดนานเกินไป ก็จะทำให้ร่างกายเราร้อนครับ หรือบางทีเราทำไปมันไม่เสร็จตามที่เรามุ่งหวังที่เราวางแผนไว้ก็ต้องละมือครับ วางมือไว้ก่อนครับ อย่าไปเสียดายครับ ถ้ามันร้อนเกินไป เราต้องเซฟร่างกายเราไว้ก่อนครับ ผมก็จะนั่งตากลมเย็นๆ อยู่ใต้ร่มไม้ภายในสวนนี่แหละครับ นั่งฟังเสียงนก เสียงการ้องครับ กาจะไม่มีครับ แต่นกกาเหว่ามีครับร้องกะเว้ากะเว้าครับ แล้วก็มีนก เขาเรียกนกอะไร นกกกครับ ใช่ปะร้องกกกกอยู่บนต้นไม้ครับ แถวอีสานเขาเรียกนกปกครับ ใช่นกที่ปากแข็งๆใหญ่ ๆ ที่เอาไว้สับต้นไม้ ต้นไม้ที่ผุๆให้เป็นโพรงหรือเปล่าไม่รู้ครับ มองไม่เห็นตัวครับ ได้ยินแต่เสียงครับ อยู่บนต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ครับ เอาขี้วัวมาโรยบนแปลงหน้าบ้านครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาแกลบมาโรยอีกชั้นครับ ผมได้มีเวลาถ่ายคลิปยาวๆ ก็เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ที่ 16 เดือนมีนาคม 2568 ครับ วันที่ 16 ครับ <laughs> หลายๆ คนก็คงจะรู้ครับว่าเป็นวันอะไรครับ เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ
อ้าว ขออันหนึ่ง แม่บอกว่าอย่าดูดหมดเอาให้รู้กินแล้วเอาไปคืน เออ
เหงื่อชุ่มอีกแล้วครับ ออกไปแป๊บเดียวครับ ก็ต้องค่อยๆทำครับ